สวัสดีจ้า นี่คือหน้าตากับข้าวของเรานะคะ กับข้าวเย็นของเรานะคะ ตอนเช้าเราก็ไปทำงานที่เรารักกันค่ะนะคะ ไปตอนเช้าเด็กๆ ก็ทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่ของตนเองนะจ๊ะ ตัดภาพมาที่ยามแลงเนาะจ้าเนาะ ก็แวะซื้อของให้แม่ คือเก่าคือเดิมนั่นแหละจ้านะคะ ของก็ขาดเล็กน้อยนะคะ ก็ซื้อไปเติมร้านให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะนะคะ พอลูกค้ามาถามหาก็ให้มี พอสิกลับบ้านก็คิดหิวจ้า เอาไส้กรอกฮองท้องจัก 20 บาท ฮอดบ้านแล้วจ้า หลานสาวก็แล่นมารับนะคะ ตั้งแต่จำความได้นะคะ แล่นได้แล่นเป็นก็แล่นมารับจั่งซี้ล่ะจ้า มันหิ้วของจนโตโยกแล้วจ้า บัดทีนี้ก็สิมาดังไฟนะคะ เตาถ่าน เตาถ่าน เตาฟืนของเฮานะจ๊ะ กับข้าวของเฮาก็สิมีปลาทู มีบักบวบในสวนนะจ๊ะ แล้วก็ตำลึงงามๆ ในสวนเลยจ้ะ ยอดอ่อนๆ นะคะ พริกขี้หนูสวนของเรา เมนูมื้อนี้นะคะ ก็สิตำน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะ ก็สิย่างเอานะคะ ปลาทูของเฮานะจ๊ะ สุกแล้วเรียบร้อย ต่อมาก็สิมาคั่วบักพริกนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย น้ำมันหมูที่เจียวไว้แหละค่ะ ยังเหลือเต็มหม้ออะหยะเลยจ้ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเนาะค่ะ นี่นะจ๊ะ สุกแล้วเอาใส่ครกไว้นะคะ จากนั้นก็มาต้มน้ำปลาร้าของเรา ช่วงนี้บ่อยากกินดิบปานใดจ้ะ ย้านพยาธิเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็นะคะ เอาบักบวบของเรามาต้มนะจ๊ะ เพราะเพิ่นบ่มีฟันเนาะจ้ะเนาะ ก็สิต้มบักบวบให้เพิ่นได้กินอ่อนๆ เนาะจ้ะ จากนั้นขณะที่ต้มบักบวบ เราก็มาตำบักพริกถ่าเนาะจ้ะเนาะ ตำบักพริกนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาทูที่แกะแล้วลงไป ใส่ผงอูมามิของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ตำๆๆๆ นะคะ เติมน้ำปลาแดกลงไป เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลาทูตัวหนึ่งก็ได้หลายเติบแล้วแล้วจ้า น้ำพริกปลาทู บักบวบก็สุกแล้วจ้านะคะ ใส่จานของเราไปเลยนะคะ ต่อมาก็น้ำมันหมูคือเก่าคือเดิมจ้ะ อันนี้คือยอดตำลึงนะจ๊ะ ตำพริกกระเทียมใส่แล้วเรียบร้อย ปรุงเครื่องแล้วนะคะ ใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาน้ำมันใส่ กะว่าน้ำมันเดือดก็เททุกอย่างที่เฮาผสมไว้แล้วลงไปเลยจ้านะคะ ผัดๆๆ นะคะ ให้ผักสลดจักหน่อยนะคะ จากนั้นนี่ กะว่าผักเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ เฮาก็เอาขึ้นใส่จานจ้า เมนูของเฮามื้อนี้ก็แบบง่ายๆ จ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวพร้อมรับประทานแล้วจ้า น้ำพริกปลาทูนะคะ ผัดผักตำลึง แล้วก็บวบต้มจิ้มน้ำพริกผักในสวนค่ะ ชีวิตติดสวน สวัสดีค่ะ